ลุย คำเดียวเลย เต็มที่ เร็วเลยนะที่ตรงโน้นน่ะ มานี่เลย เต็มที่เลยเต็มที่เลย อิ่มแป้ทุกตัวแต่ละวันเนี่ย สัตว์เศรษฐกิจครับผม ตัวเล็กตัวน้อย อนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ลุยเลยลุยเลย ไม่ต้องเกรงใจ เร็วๆมาทางนี้เร็วๆ ใบกระถินเครือไม้ใบไม้ ชอบจัดสำหรับแพะนะครับทั้งแพะทั้งแกะนะครับลุยหมดเลยเห็นไหม รวมเลยครับ เป็นแนวทางนะครับผมนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรา ที่สนใจเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ลองโทรมาพูดคุยกันได้ครับ ปล่อยลุยเลย เต็มที่นะครับ เลี้ยงง่ายจริงๆครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราที่รับชมทางบ้านนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ กินเรียบ โลกตรงไหนนะ เรียกใช้บริการแพะแกะได้เลยนะครับ ต้นกระถินรกๆข้างๆบ้านเนี่ยเรียบร้อยครับ ข้างทุ่งเล็กทุ่งนานะครับผม สั่งเลยเลย เรียบนะครับ ทีมนี้ไปที่ไหนสะอาดที่นั่นนะครับ สัตว์เศรษฐกิจ เลี้ยงง่ายกินง่ายดูขึ้นเลย ขึ้นต้นกระถินเลย ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ กดติดตามไว้นะครับผมนะ เผื่อท่านสนใจอยากเลี้ยง โทรพูดคุยกับผมหน่อยตามไปเบิ่งเกษตรกรผู้เลี้ยงจริงได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ได้ทั้งสองเบอร์นะครับผมนะ ลุยลุย แพะแกะ นู่นเลยครับ ยันมืดนะครับผม อิ่มก็กลับเข้าบ้านเองนะครับ เป็นไง ขึ้นยืนต้นไม้กินเลยอ่ะ ของจริง สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผม